อันนี้โลก้าที่โลก้ามาจากไหน ซื้อร้านขายยา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเรารู้ครับแต่ว่าแป๊บหนึ่งใจเย็นไม่เป็นไร
โอเควางไว้ก่อน
ใครเป็นเจ้าของ
หนูค่ะ
ใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรใจเย็น
มาตรวจสอบบริษัทหน่วยงานในสสจ ปคบกองสี่แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขกรมสนับสนุนการสุขภาพเนาะซึ่งเรามาตรวจสอบเบื้องต้นก็จะมีการประกอบวิชาชีพจริงๆวันนี้ยังไงก็คือเราก็ต้องถูกดำเนินคดี แต่เบื้องต้นก็คือเจ้าหน้าที่จะทำตามขั้นตอนค่ะ
เดี๋ยวขอติดต่อที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้เป็นไปได้รบกวนอย่าผมใช้โทรศัพท์ เพราะว่ามันเป็น มันจะทำให้ขั้นตอนมันดำเนินการช้า ให้เราทำหน้าที่ของเราก่อนแล้วเราจะใช้ ทีนี้ง่ายๆสั้นๆก็คือว่า มันเมื่อมันขอเป็นร้านเสริมสวยมันจะทำแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ
ไม่เป็นไรรอบหน้าแก้ไขแต่รอบนี้ก็ว่าไปตามเรื่องนะครับ
ยาเรามาจากไหน
โอเค
เอาพี่เขาเหรอ